ทำไมมวยซ้ายถึงต่อกรยาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมมิดิธิคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของมวยซ้ายนะ ว่าทำไมมวยซ้ายเนี่ยถึงได้เปรียบมวยขวา โดยปกติแล้วมวยซ้ายกับมวยขวาถ้าเป็นระดับฝีมือเดียวกันนะ มาสู้กันเนี่ยโอกาสที่มวยซ้ายเนี่ยจะได้เปรียบเนี่ยมีสูงกว่า เหตุผลหลักๆเนี่ยเพราะว่าเวลาเราสู้จริงเนี่ยเราเจอกับคนที่ถนัดข้างขวาเนี่ยเราสู้แบบหนึ่งแต่ว่าเวลาเราสู้กับคนที่ถนัดข้างซ้ายเนี่ยเราจะต้องสู้อีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะแตกต่างกันในลักษณะของการยืนมวยการเข้าทำการหามุม อย่างท่าต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันไปการป้องกันก็แตกต่างกันออกไป การเข้า takedown อย่างเงี้ยครับเข้า takedown สมมุติเราถนัดข้างขวาเรา takedown คนถนัดข้างขวา สมมุติเราฝึกมาอย่างนี้มันก็จะง่ายกว่า แต่ถ้าเราไปเจอคนถนัดข้างซ้ายเรา takedown เนี่ยมันก็จะยากขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมต้องขออ้างอิงจากข้อมูลทางสถิติก่อนนะครับ จากการที่ผมค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาหลายเว็บไซต์ของเว็บไซต์ต่างประเทศเนี่ยพบว่า ค่าเฉลี่ยของคนที่ถนัดซ้ายเนี่ยมีประมาณ 10%นะครับจาก 100%ดังนั้นเนี่ยคนที่ถนัดข้างขวาก็จะมีอยู่ 90%ใช่ไหมครับ โดยที่ในยิมต่างๆเนี่ยโอกาสที่เราจะเจอคนที่ถนัดข้างขวาเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าเยอะเลย อย่าง 10 คนเนี่ยเราก็จะเจอคนถนัดข้างขวาประมาณ 9 คน เราก็จะเจอคนที่ถนัดข้างซ้ายแค่คนเดียวเท่านั้น หรือว่าไม่เจอเลย คนที่เราซ้อมด้วยเนี่ยเราเจอคนที่เขาแบบถนัดข้างขวา เวลาเรา sparring เนี่ยหรือว่าเราซ้อมเนี่ยกับ training partner เนี่ยเราเจอคนที่ถนัดข้างขวาเนี่ยเราก็จะคุ้นชินกับการที่เขายืนมวยขวานะครับ และเมื่อเราเจอมวยซ้ายเนี่ยเราก็จะงงๆว่า เอ้ย จะต้องทำยังไงเขาทำยังไงอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยชินเพราะว่าไม่ค่อยมีคู่ซ้อมที่ถนัดข้างซ้าย แต่ในขณะที่คนที่ถนัดข้างซ้ายนั่นน่ะจะต้องเจอกับคนที่ถนัดข้างขวามากมาย เป็นเรื่องปกติของเขาเลย ดังนั้นนะครับเขาก็จะมีวิธีการสู้วิธีการ โจมตีการป้องกันที่เวลาเจอกับมวยขวาเนี่ยทำยังไงให้มันโอเค ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สร้างความได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าความคุ้นชินในการเจอมวยการ์ดแบบนี้กับการ์ดแบบนี้เนี่ยมันจะต่างกัน ถ้าเกิดว่าเราเจอมวยขวาเราถนัดเจอมวยขวาเราไปเจอมวยซ้ายเนี่ยยังไงต้องมีงงมีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าในการที่เราจะต้องเข้าไปโจมตีในการหามุมในการป้องกัน มันก็จะยากกว่าเดิมเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่โอเคนะคือควรจะต้องฝึกนะครับ เวลา ซ้อมเนี่ยควรจะต้องฝึกเจอทั้งคู่ต่อสู้ที่ถนัดการ์ดซ้ายแล้วก็การ์ดขวา จะได้เกิดความเคยชิน เวลาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ถนัดข้างซ้ายเนี่ยจะได้รับมือได้ แล้วทีนี้จะมีคำถามยอดฮิตนะถามว่า แล้วเราเนี่ยถนัดขวาเนี่ยฝึกไปเป็นมวยซ้ายได้ไหมคำตอบเนี่ยก็คือว่าได้และไม่ได้นะครับอันที่ว่าไม่ได้เนี่ยคือสำหรับคนที่ฝึกมา พักใหญ่ๆ ฝึกมานานแล้ว ฝึกมาจนเป็นมวยแล้วชำนาญแล้ว ถนัดข้างขวาเลย แต่ว่าพอไปฝึกซ้อมเป็นมวยซ้ายแทนเนี่ย มันก็จะลักษณะเหมือนจะต้องมาเริ่มใหม่ เพราะว่ามันไม่ถนัดเลยท่าทางต่างๆ ทรงมวยอะไรเงี้ย มันก็จะต้องมาปรับเยอะเลย ซึ่งเนี่ยมันจะฝึกค่อนข้างที่จะยากมากเหมือนกัน แต่ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มใหม่นะครับ แบบไม่เป็นมวยเลยเนี่ย ถ้ามาเริ่มมาเป็นมวยซ้ายเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับ ฝึกแบบมวยซ้ายไปเลย ยืนมวยข้างซ้ายไปเลย ผมจะยกตัวอย่างนักมวยชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ก็คือยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ เขาอ่ะเป็นคนที่ถนัดข้างขวาแต่กำเนิด แต่ว่าทางค่ายเนี่ยปั้นให้ต่อยมาเป็นมวยซ้ายเนี่ย เพราะว่าเนื่องด้วยการที่ต้องการความได้เปรียบอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย เมื่อที่เวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เขาไม่คุ้นชินกับมวยซ้ายเนี่ยเราได้เปรียบแน่นอนในการที่เรายืนมวยซ้ายนะครับ โดยที่คนที่ฝึกมาในระดับหนึ่งในระดับสูงแล้วเนี่ย เราไปฝึกข้างซ้ายด้วยเนี่ยโอกาสที่จะต่อยอดไปเป็นมวยสองกาดเนี่ยจะมีมากกว่าไปเป็นมวยซ้ายเพียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมวยข้างซ้ายทำไมถึงต่อกรยาก ขอบคุณนะครับที่รับชมถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ